นอนว่าแม่เอ้ยแล้ววันนุกสนานกันอย่างแรงเลยนะคะเดี๋ยวพาไปเลยบรรยากาศแค่ๆกันก่อนค่ะโรงเรียนในพื้นที่หาดใหญ่เปิดเทอมวันแรกเนี่ยเห็นว่าบรรยากาศคึกคักนะคะด้านโรงเรียนเขามีการเตรียมความพร้อมแต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนเขาก็เลยมีการงดกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อจะเฝ้าระวังโควิดหลังตอนนี้มีแนวโน้มระบาดเพิ่มขึ้นค่ะ เปิดเทอมวันแรกในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยบรรยากาศที่เห็นคือที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีค่ะอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เห็นว่าที่นี่ของซะเลยเขาคึกคักตั้งแต่หัวรุ่งเลยนะคะนักเรียนทางมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็ตอนปลายจำนวนว่า
ค่ะ
สองพัน คนเขาก็ทยอยเดินทางมาสู่รั้วโรงเรียนโดยมีคณะครูรอต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกความปลอดภัยเส้นทางเข้าโรงเรียนทุกประตูขณะที่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคลึกครื้นค่ะบรรดานักเรียนมีการพูดคุยกันเห็นว่า
อืม
ไม่ฮ้อนพบกันมาสองเดือนใช่ไหมแม่เอ้ยแล้วเสียงเจ้าเบเทือนไปเม็ดเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
หลังจากไม่ได้พบกันช่วงปิดเทอมใหญ่หลังจากนั้นก็จะเป็นการทำกิจกรรมนาเศร้าธงค่ะเป็นการทำกิจกรรมในร่มภายใต้หลังคาขนาดใหญ่ที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาสร้างขึ้นเพื่อจะให้เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมจะได้ไม่ต้องไปอยู่กันกลางแจ้งนายณรงค์รัฐภูมิภาคภูมิอำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีบอกว่าการเตรียมความพร้อมการเปิดเรียนในโรงเรียนได้ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญซึ่งเขามีการประชุมคณะครูตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาในการที่จะเตรียมสถานที่แล้วก็จะสั่นครูประจำห้องเรียนให้ครบทั้งหกสิบห้องแล้วก็จัดระบบการเรียนการสอนที่มีความปลอดภัยกับนักเรียนด้วย
ส่วนในเรื่องของมาตรการโควิด สิบเก้า นะคะทางโรงเรียนเขายังคงเน้นย้ำให้นักเรียนเนี่ยนะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นขณะทำกิจกรรมพละศึกษาเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวให้ใจไม่ทันเลยพี่อู
อันแหละ
อืมซึ่งหากพบว่ามีอาการต้องสงสัยหรือว่าตรวจพบนะคะก็แคบแจ้งครูที่ปรึกษาทันทีแล้วก็ให้เรียนผ่านระบบออนไลน์ค่ะขณะที่การเฝ้าระวังเรื่องโรคเนี่ยนะที่มาช่วงหน้าร้อนนี้นะโดยเฉพาะช่วงที่อากาศมันร้อนปานนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีก็ได้บอกว่าโรงเรียนเน้นการเรียนการสอนในห้องเรียนเป็นหลักค่ะงดทำกิจกรรมกลางแจ้งส่วนภายในห้องเรียนบางอาคารเนี่ยมีมีติดแอร์เนี่ยนะบางอาคารก็เป็นพัดลมซึ่งพอจะช่วยระบายอากาศได้บ้างแต่ว่าทางนี้ค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการติดตั้งแอร์เนี่ยเพิ่มขึ้นรวมถึงปรับปรุงแก้ไขเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนแล้วก็ยืนยันนะว่าโรงเรียนพร้อมดูแลนักเรียนเนี่ยอย่างเต็มที่ในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพที่มีหมอแล้วก็พยาบาลและประจำโรงเรียนให้คอยดูแลนั่นเองค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ท่านผู้ปกครอง นะครับที่ส่งลูกหลานมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเพียงเสียงสามัคคีนะครับไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ลูก ได้มาถึงโรงเรียนได้มาถึงมือคุณครูที่ปรึกษา นะครับ คุณครูพร้อมที่จะดูแลลูกของท่านตลอดเวลาโรงเรียนมีระบบ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนตั้งแต่ห้องเรียนนะครับโรงเรียนมีศูนย์อนามัยประจำโรงเรียนถ้าเด็กมีอาการป่วยในเบื้องต้นนะครับเรามีคุณหมอแล้วก็มีพยาบาล ภายในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะถึงมือผู้ปกครองกรณีลูกป่วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องกังวลขอให้ส่งลูก มาเรียนให้ปกติทุกวันนะครับอย่าอย่าได้ขาดเรียนนะครับ
และต้องบอกพี่ส้มโอว่าพอปิดภาคเรียนไปส่งด้วยมันนี่หลายหลายคนก็อาจจะห่างหายกับครูไปไม่ได้ก่ระชับความสัมพันธ์กันใช่ไหม
อืม ใช ต้องมาทำความรู้จักกันไม่ลาวแล้วนะ